หลายคนเห็นหัวข้อคงคงสงสัยมานานนะครับ หรืออาจจะมีข้อสงสัยที่เตรียมไว้อยู่แล้วเพราะอับดุลมีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยตอนนี้ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดตรงไหนผม เวลาแค่สิบนาทีเนี่ย เดี๋ยวพยายามจะพูด overview แค่ข้างบนก่อน แล้วส่วนไหนที่ อยากจะเจาะลึกตรงไหนก็ไปคุยนอกรอบกันได้นะครับ เพราะว่าถ้าให้คุยอับดุลทั้งหมดเนี่ย คุยกันทั้งวันก็คงไม่หมดนะครับ ก็ มีใครที่ยังไม่รู้จักอับดุลบ้างครับ มีบางคนที่ไม่รู้จักอับดุลไม่ไม่รู้จักเลยอับดุลคืออะไร เออนั่นแหละครับ ถ้านึกถึงงานวัดเมื่อก่อน อับดุลก็จะนึกถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถามได้ตอบได้ แต่ไม่รู้มันตอบได้ไง ไม่รู้เหมือนกัน คอนเซ็ปต์ก็เหมือนกันครับ อับดุลแต่ของเราจะไม่ใช่คน จะเปลี่ยนจากอับดุลมาจากคนมาเป็นคอมพิวเตอร์แทน โดยคอนเซ็ปต์ของมันก็คือ เป็นข้อสามสำคัญที่สุดครับ Universal Information Broker เป็นตัวช่วยหาข้อมูลของเรา แทนที่เราจะหาข้อมูลสักอย่างหนึ่งเนี่ย หมดมุกไม่รู้ไปไหนก็ไป Google ก่อน อยากจะรู้สภาพอากาศก็ไป Google ก่อน เอ๊ะ แล้วมันเว็บไหนล่ะ ก็ต้องไปดูก่อน มันอาจจะลิงก์เว็บมาให้เยอะแยะมากมายเลย เราก็ต้องไปดูอีก ต้องไปดูใช้ประสบการณ์ส่วนหนึ่งว่าเว็บไหนที่มันน่าเชื่อถือมากที่สุด เสร็จแล้วเราก็เข้ากลับไป มันก็เหมือนกัน service มีอยู่เยอะแยะมากมายเลย เหมือนกับเป็นก้อนเมฆอะไรสักอย่างหนึ่ง มี service มีข้อมูลที่มากมายเลย อับดุลก็พยายามรวบรวมเหล่านี้ จากก้อนเมฆกลายมาเป็นวงออเคสตราสักวงหนึ่ง แล้วให้อับดุลเป็น conductor พอดีพยายามจะหารูปคนที่เป็น conductor พอดีไปเจออาซิโมพอดี นี่ก็คล้ายๆกันครับ ก็คือข้อมูลเราไม่จำเป็นว่าข้อมูลนั้นเหล่านั้นจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่จำเป็นต้องรู้สภาพจราจรอยู่ที่ไหน ค่าเงินบาทอยู่ที่ไหน สภาพภูมิอากาศที่ไหน ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าต้องเข้าเว็บไหน มาถามอับดุลเดี๋ยวอับดุลจะไปบอกเองว่า จะเอาข้อมูลมาให้เลย ให้ข้อมูลมาให้เลย นะครับ ถ้าถ้าใครเคยใช้มาบ้างแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้เพราะว่า add ไม่ได้ก็ตอนนี้มันมัน add ไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะว่าเรา limit ไว้แค่ สามหมื่น คน เพราะว่า traffic ที่ เน็กเทค เนี่ยเราต้อง reserve ไว้เพื่องานวิจัยอย่างอื่นด้วย เราไม่สามารถที่จะมาทำให้กับอับดุลทั้งหมด ก็ช่วงแรกๆก็พยายามจะไปรบตีกับฝ่าย Secure เขาอยู่ เพราะใช้ bandwidth เขาเยอะมากเลยครับ ข้างในของอับดุลจริงๆ จะประกอบด้วย สาม เทคโนโลยีหลักๆนะครับ ก็คือสำคัญที่สุดก็คือ คิว เอ มีคำถามแบบนี้ควรจะตอบแบบไหน มีองค์ความรู้อยู่แล้ว จะเลือกองค์ความรู้ไหนขึ้นไปตอบ นั่นคือในส่วนของ คิว เอ ถ้าเกิดว่ามันไม่รู้ มีข้อมูลอยู่แล้วไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าคุยมาเป็นธรรมดาเงี้ย อับดุลนอกจากจะคุยสอบถามข้อมูลแล้วยังคุยเรื่องเรื่อยเปื่อยเชแฉะอะไรเงี้ย ถ้ามันจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนที่เขาอยากรู้ข้อมูล ตรงไหนที่เขาอยากจะ คุยเฉยๆ ตรงนั้นจะเป็นส่วนของ เอ ไอ ก็มีความชาญฉลาดในการตอบ มันอาจจะฉลาดมากฉลาดน้อย แล้วแต่องค์ความรู้ของมัน แล้วแต่การป้อนข้อมูลไปให้มัน จะฉลาดมากฉลาดน้อย นอกจากนั้นส่วนที่สามก็คือ Social Network จะเห็นว่าเวลาเราคุย เอ็ม เอส เอ็น เนี่ย นอกจากจะคุยกับเพื่อนแล้วบางทีเราจะ add เข้ามาเป็นห้องเลยใช่ไหมคุยกันมั่วหมดเลยบางคนก็จะชอบ add อับดุลเข้าไปด้วยในห้องอับดุลก็จะกลายเป็นบอทของของห้องนั้นแล้วเข้าไปป่วนป่วนชาวบ้านหมด ในการเข้าไปแชทกับชาวบ้านเนี่ยอับดุลไม่ได้แค่ไปแชทเฉยๆเขาจะเก็บไว้ด้วยว่าใครเป็นเพื่อนใครใครเพื่อนใครแล้วก็พยายามศึกษาพฤติกรรมว่าคนนี้มันชอบเข้าเว็บอย่างนี้ชอบถามเว็บแบบนี้ชอบอ่านข่าวแบบนี้เขาก็จะเอาไปใช้ในการแนะนำข้อมูล ต่อไปอะไรเงี้ยอาจจะชอบอ่าถามเรื่องหนังเรื่องเพลงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเอาไปใช้ในระบบแนะนำในในการวิจัยในขั้นในขั้นต่อไป นั่นคืออับดุลที่ผ่านมาต่อไปในอับดุลต่อไปเนี่ยเราจะเปลี่ยน เปลี่ยน concept ของอับดุลจากเป็น Public Service จะกลายเป็น Collective Intelligence หรือว่าเขาคนไทยเขาแปลเป็นอะไร เออปัญญารวมหมู่แปลเป็นไทยเป็นไทยก็ยังรู้ก็ยังงงดีมันคือองค์ความรู้ที่มันเกิดจากการสุมหัวกันนะ เอออย่างเช่นวิกิอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็น forum อะไรเงี้ยเรามีอะไรสักหัวข้อหนึ่งโยนไปใน community community ก็ช่วยกันคนนี้รู้มากคนนี้รู้น้อยก็มาช่วยกัน discuss ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอันนี้ก็เหมือนกันอับดุลอับดุลตัวใหญ่ก็คือคนที่คนใช้อยู่นอกจากนั้นผู้ใช้แต่ละคนเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างอับดุลของตัวเองได้ด้วยอย่างเช่นคนนี้ถนัดเรื่องบอลไปไปทำอับดุลเกี่ยวกับบอลมาคนนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ไปทำอับดุลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาเสร็จแล้วเขาจะเอาองค์ความรู้นั่นนะมารวมเป็นตัวเดียวกันในอนาคตนะครับ นอกจากนั้น ก็จะเปลี่ยนเป็นอับดุลเป็น Enterprise ก็คือแทนที่จะเป็น global หมดเลยก็เอาไปใช้ในองค์กรบ้างอย่างเช่นบางองค์กรที่เขา ห้ามใช้ เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหมครับหรือว่าบางทีเขามี help desk อะไรภายในหรือว่ามี help desk ภายนอกกับกับลูกค้าอะไรเงี้ยบางทีโทรไป call center กว่าจะกดเจอใช่ไหมว่าต้องไปตรงไหนเงี้ยซึ่งมันเสียเวลาบางทีไปถึง call center กดหนึ่งกดสองกดสามกดสี่ไปถึงปุ๊บอ้าว call center ไม่ว่างรอหรือไม่ก็ต้องโทรกลับไปใหม่อับดุลก็จะเข้าไปช่วยไปช่วยตรงนี้แทนแทนที่จะโทรไปหาคน เลยมันจะเป็นเป็นเพิ่มการโหลดบางทีเป็นปัญหานิดเดียวเงี้ยก็ให้อับดุลเข้าไปช่วยบางทีอาจจะถามแค่โปรโมชั่นบ้างอะไรเงี้ยดอกเบี้ยตอนนี้เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแทนที่ทุกสายต้อง call ไปที่พนักงานหมดก็อันไหนที่มัน อับดุลพอตอบได้ก็ให้อับดุลตอบไปก่อนหรืออันไหนที่มันซับซ้อนเกินกว่าคอมพิวเตอร์จะเข้าใจเงี้ยก็โยนไปให้โอเปอเรเตอร์ตอบไป นอกจากนั้นก็จะพยายามเปลี่ยน เอ พี ไอ โคตรเหนื่อยเลย อ่าอับดุลก็จะอ่าเปลี่ยนเป็น เอ พี ไอ แค่เป็น เอ พี ไอ หรือเป็น library อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งนักพัฒนาสามารถเอาไปพัฒนาไปทำอะไรก็ได้แอปพลิเคชันครอบลงไป อย่างเช่นผมทำโปรแกรมสักอย่างหนึ่งโปรแกรมอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งแล้วปกติอาจจะมี help มี help ให้ซึ่ง บางทีเรามีปัญหา คนใช้มีปัญหาก็ต้องไปตามหาเอง help ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนก็อาจจะเป็นการลิงก์เข้าไปก็ทำมาเป็นอับดุลแทน ทำเป็นอับดุลแทน ก็ไปทำแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายแล้วแต่จะคิดกันอับดุลก็จะ จะทำหน้าที่ในส่วนของการการ process ในส่วนของ องค์ความรู้ที่มีให้แล้วก็ภาษาการใช้ภาษาที่เป็นภาษาธรรมชาติคือภาษาที่ ที่ไม่ใช่เหมือนกับใส่ keyword เข้าไปอ่ะก็คือสามารถคุยได้ตามปกติอะไรเงี้ยด้วยภาษาที่ค่อนข้างจะ ไม่ซับซ้อนมากนะครับภาษาธรรมชาติภาษาเด็กแนวที่เราตอนตอนนี้ก็คือปวดหัวนักวิจัยมาก Research การแนวทางการวิจัยในในในขั้นต่อไปนะครับ ก็มีอะไรบ้างก็คือประมวลผลทางด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยมันมีปัญหามากแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ยังมีปัญหาอยู่ การตัดคำเนี้ยภาษาไทยจะสังเกตว่ามันเขียนมาปืดยาวเลยไม่เหมือนภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษคำเว้นคำคำเว้นคำใช่ไหมภาษาไทยอย่างน้อยต้องต้องตัดให้ถูกก่อน ต่อต่อจากนั้นถึงจะเอาไปประมวลผลได้ว่าแต่ละคำมันคืออะไรอย่างเงี้ยอย่างภาพเกาะนกกรกระหนกเนี่ยบางทีแค่คนอ่านก็ยังงงเลยว่าตกลงมันจะตัดเป็นอะไรดีเงี้ยยิ่งคอมพิวเตอร์ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย ตรงนั้นก็ต้องมาทำให้มันดีขึ้นสำหรับภาษาไทย ก็อย่างเช่น เพิ่งที่ผ่านมาก็ เน็กเทค ก็เปิดเปิดประกวดให้คนเข้ามามาทำ พัฒนาโปรแกรมตัดคำมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทำมาเป็นสิบปีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างปีที่ผ่านมานี่ก็ได้เก้าสิบหกก็ถือว่าเยอะแต่ก็เป็น เป็นเฉพาะเฉพาะเฉพาะเนื้อหาเฉพาะ corpus อะไรเนี่ยที่เขากำหนดไปให้ซึ่งถ้ามันเป็น open open domain อย่างเช่นภาษาที่มันอยู่ตามเว็บต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะ lost อีกเพราะภาษามันภาษาแนวตัวนี้มันมันเยอะเยอะแยะมากมายเลยคำเพิ่มขึ้นมาใหม่ๆทุกวันตามไม่ทัน อ่ะน้องนั้นไม่ไทยเป็นคู่ละ ก็คือสุดท้ายก็ฝากไว้กับนักพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็เว็บไซต์ของของของไทยแล้วกันนะครับว่าเวลาคิดจะทำอะไรเงี้ย ก็อย่าไปกลัวคิดไว้ก่อนฝันไว้ก่อนฝันไว้ก่อนแล้วก็อย่าอย่าแค่ฝัน ทำด้วยทำด้วยเขาบอกว่าถ้า คิดแล้วไม่ทำก็ถือว่าไม่ได้คิดก็ถือว่าไม่ได้คิด ก็ทำพยายามที่จะกล้าทำอย่าไป อ่าอย่าไปอย่าไปท้อใจเพียงเพราะว่ามีใครบางคนมาสบประมาทอะไรเงี้ยพยายามกล้ากล้าที่จะฝันกล้าที่จะทำสุดท้ายก็ต้อง ทำให้ได้ด้วยพยายามทำให้ได้ด้วยนะครับ ก็คงมีแค่นี้คร่าวๆเป็นการบรรยายที่เหนื่อยมาก ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ย